อยู่บ้านกันนานเหงากันแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมเริ่มจะเฉากันแล้วละสิวันนี้ค่ะจูนจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ในการดูสัตว์ค่ะ ซึ่งสัตว์ที่ว่าวันนี้นะคะ ก็คือเจ้านี่ค่ะ งู ซึ่งงูเนี่ยนะคะ ซึ่งปกติเวลาเราไปดูในสวนสัตว์เนี่ยเราจะเห็นว่างูเนี่ยจะนอนอยู่เฉยๆนิ่งๆแต่วันนี้จูนจะพาคุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของงูในตอนกลางคืนว่าเขามีพฤติกรรมยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะตามมาเลย
เมื่อพูดถึงงูหลายๆคนคงรู้สึกไม่ถูกชะตา รู้สึกกลัว แต่รู้หรือไม่น้องงูเหล่านี้กลับเป็นที่รักของเหล่าเด็กๆ ที่กำลังอยู่ในวัยเรียนรู้และอยากรู้อยากเห็น ซึ่งไม่เพียงแค่น้องๆเด็กๆเท่านั้น กิจกรรมที่เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสในวันนี้ยังถูกใจเหล่าสาวกของน้องงูทุกๆเพศทุกวัยอีกด้วย การันตีได้จากยอดจองที่เต็มภายในเวลาอันรวดเร็ว ในทุกๆครั้งที่ทาง SiamSerpentarium ได้เปิดกิจกรรม A Night at Serpentarium และทำไมต้องมาดูงูตอนกลางคืน ตามมาดูกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมไกด์บีมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมเส้นทางศึกษาทางธรรมชาติ ซึ่งระหว่างทางทุกท่านจะได้พบเห็นกับสัตว์ป่าหลากหลายชนิด และความสวยงามของธรรมชาติ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอความร่วมมือจากทุกท่านในเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งคือ อย่าทำร้ายสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่พบเห็น ว่ากันว่านะครับ ป่าแห่งนี้มีเทพอารักษ์คอยคุ้มครองอยู่ เอาล่ะ งั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับ
เข้ามาใน museum ของ SiamSerpentarium เราจะได้รับการต้อนรับจากไกด์บีม ที่จะพาพวกเราไปท่องเที่ยวในอาณาจักรของงู โดยเราจะถูกสาปให้กลายเป็นลูกงูน้อยในโลกกว้าง จำลองสายตาของเจ้าลูกงูน้อย ที่ทำให้เด็กๆรู้สึกสนุกสนานและตื่นเต้นไปตามจินตนาการ เมื่อเข้ามาภายในจะถูกแบ่งเป็น 3 โซน ได้แก่โซนพิพิธภัณฑ์ประสบการณ์เสมือนจริง หรือ Immersive Snake Museum ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ สัมผัสการดำรงชีวิตของงู โดยการจำลองชีวิตของงูตั้งแต่การเกิด การเคลื่อนไหว การล่าเหยื่อ การเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ ตลอดจนถึงการสืบพันธุ์ โซนต่อมาในวันนี้ถือเป็นไฮไลท์ของกิจกรรม A Night at Serpentarium นั่นคือการสัมผัสประสบการณ์การดูชีวิตของน้องงูในความมืด ที่มีเพียงแสงไฟจากไฟฉาย ให้เด็กๆคอยส่องดูเท่านั้นกับโซน Snake Planet
กิจกรรมก็จะมีคล้ายกับของในช่วงกลางวันในส่วน Snake Planet ที่เรามีตู้จัดแสดงงูครับเราจะปิดไฟทั้งหมดเลยในเวลากลางคืนซึ่งเราก็จะเว้นระยะเวลาเพื่อให้งูเนี่ยครับเขาออกมีพฤติกรรมในการเริ่มออกหาอาหาร จากที่เราเห็นในเวลากลางวันเนี่ยงูมันก็จะนอนนิ่งๆตามที่ของเขาแต่พอกลางคืนเนี่ยงูก็จะเลื้อยออกมาแบบแสดงอิริยาบถของเขาเต็มที่ยืดเส้นยืดสายหรือไม่ก็เป็นการแบบพยายามเลื้อยหาอาหารตามสัญชาตญาณของเขานี้เวลาคนเข้ามาก็จะได้เห็นท่าหรือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเห็นงูในอีกมุมนึงแล้วก็จะจัดให้มีการให้อาหารในตอนกลางคืนด้วย หลักๆจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะให้ลูกได้แบบมีประสบการณ์ใหม่ๆในการเดินถือไฟฉายแล้วเข้าไปส่องงูโอเคมันอาจจะไม่ได้เป็นป่าจริงๆแต่ว่ามันก็ถูกควบคุมโดยมีความปลอดภัยไม่ต้องแบบเดินลุยป่าจริงๆครับ
สำหรับ Snake Planet มีการจัดแสดงงูมากถึง 53 ตู้ 50 ชนิด มีทั้งงูที่พบได้ในประเทศไทย และงูจากเมืองนอก และเจ้างูหลากหลายชนิดเหล่านี้ได้แก่เจ้างูเห่าทอง งูหลามบอลที่มีหลากสี ซึ่งเมื่อถึงเวลา1 ทุ่มก็จะเป็นช่วงเวลาในการเริ่มกิจกรรม เนื่องจากจะต้องปิดไฟ ให้น้องงูปรับสภาพให้รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลากลางคืน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาตื่นและใช้ชีวิตประจำวัน นี่เองที่จะทำให้เราได้เห็นงูในอิริยาบถต่างๆของงูที่แตกต่างจากการดูงูในตอนกลางวัน งูในโซน Snake Planet มีตั้งแต่งูไม่มีพิษ งูมีพิษอ่อนไปจนถึงพิษร้ายแรง เช่นเจ้างูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองตัวนี้ที่กำลังตั้งท่าพร้อมออกหากินแล้ว
ตามสัญชาตญาณปกติเขา
อันนี้กำลังขยับแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เราจะเจอบ่อยๆกลางคืน
เพราะ กลางคืน ถ้าเราเห็นงูถ้าเราไปหางู ถ้าเราไปเจองูเขียวหางไหม้กลางคืนเนี่ยมันจะอยู่ท่านี้ตามพุ่มไม้ ที่มันขยับมันอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาแสงเราขยับ
เข้าตา
มันเป็นเงา
อันนี้คือ
ต้องไฟเป็น cat snake เหมือนกัน
ทำไมถึงชื่อว่าต้องไฟอะค่ะ
มันสีแดงแดงสีแดงอิฐ ตัวนู้นจะแดงกว่า
และนี่ก็จะเป็นงูพิษอ่อนอย่างเจ้างูปล้องทอง ซึ่งเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม Cat Snake เป็นงูที่พบมากทางภาคใต้ของไทย ลำตัวมีสีดำเป็นมัน และมีสีเหลืองเป็นวงกลมเล็กๆเป็นปล้องๆ และงูพิษร้ายแรงอย่างเจ้างูกระปะ ซึ่งมีพิษรุนแรงมาก มีผลกระทบต่อระบบเลือด นางสามารถพบได้ทุกภาคของไทยโดยเฉพาะภาคใต้ และมากันที่เจ้านี่ค่ะ กับเจ้ากรีนอนาคอนดาที่มีน้ำหนักถึง 50 กิโลกรัม แต่ทางคุณบีมบอกกับเราว่านี่ถือว่าเป็นไซส์เล็กนะคะ และยังโตไม่เต็มที่อีกด้วย เป็นอีกตู้ที่น้องๆเด็กๆให้ความสนใจ เพราะต้องบอกเลยว่าน้องงูตัวนี้ตัวใหญ่มาก เดินมาอีกไม่ไกลเราจะเจอกับงูใหญ่อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราในค่ำคืนนี้กันค่ะ กับน้องเหลือมทอง เพราะน้องเหลือมทองใจดีกำลังสาธิตการหม่ำอาหารโชว์เด็กๆ และเด็กๆก็ให้ความสนใจตื่นตาตื่นใจกันใหญ่ นอกจากนี้เรายังได้เห็นอีกหลายตัวกำลังกินอาหารอยู่ ซึ่งแน่นอนค่ะ ว่าภาพเหล่านี้อาจจะไม่ได้เห็นในช่วงเวลากลางวัน และเราก็บังเอิญได้เห็นภาพน้องหลามอเมทิสกำลังกินน้ำพอดิบพอดี ในกว่า 50 ตู้นี้มีงูอยู่หลากหลายสายพันธุ์ อย่างที่คุณบีมบอกเรานะคะว่าความสนุกของเด็กๆกับกิจกรรมนี้ คือการได้ส่องไฟฉายและหางูในแต่ละตู้ว่าอวดโฉมอยู่ตรงไหนกันบ้าง นับเป็นกิจกรรมครอบครัวที่แปลกไปอีกแบบ และปลอดภัยกว่าการพาน้องๆหนูๆไปป่าจริงๆ แต่ได้เรียนรู้พฤติกรรมสัตว์ในยามค่ำคืนอย่างใกล้ชิดอีกด้วย และสำหรับใครที่อยากทราบข้อมูลเชิงลึกของน้องงูเหล่านี้ ทาง SiamSerpentarium ก็จะมีพี่ๆคอยให้ความรู้กับน้องงูกันอีกด้วยนะคะ และในโซนสุดท้ายก็จะเป็นโซนนาคาเธียเตอร์ค่ะ ที่มีการแสดงของหมองู การรีดพิษงู การจับงู ซึ่งก็แน่นอนล่ะค่ะว่าถูกใจเด็กๆ ทำให้เด็กๆตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกันมากเลยล่ะค่ะ
เราเพิ่งเริ่มเมื่อตอนก่อนปิดโควิดรอบที่ 2 เริ่มได้ประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ยคือตอนแรกไม่คิดว่าคนจะสนใจ ด้วยความที่เราเดินทุกวันอยู่แล้ว ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย แต่ว่าเราก็คิดในมุมเราว่ามันไม่มีอะไร คิดในมุมที่แบบเคยเข้าป่าบ่อยๆ มืดๆ ก็เดินถือไฟฉายธรรมดา แต่บางคนก็บอกเอ้ยน่าดูน่าสนใจนะลองไหมปรากฏว่าครั้งแรกที่เราเปิดถูกจองเต็มภายใน 1 คืน ได้ 3 รอบ 2-3 รอบเนี่ยรอบละประมาณ 30 ท่าน ก็เต็มภายใน 1 คืนโอเคเอาเสียง feedback ค่อนข้างดี แล้วก็เด็กๆที่มาตื่นเต้นเข้าท่าสนุกแล้วก็เด็กๆทุกคนสนุก แล้วก็ลองสอบถามทางผู้ปกครองที่พามาเขาบอกว่าเด็กถือไฟฉายส่องงูแบบสนุกแล้วแค่นี้ แล้วก็แบบได้ยิ่งได้เข้ามาเห็นงูจริง ๆ ที่มันเลื้อยจากกลางวันเขาเคยมาแล้วกลางวันเขาอยากมากลางคืน มันทุกอย่างมันแตกต่างไป
งูส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่ใช้ชีวิตในยามค่ำคืน บ่อยครั้งที่เราไปสวนสัตว์ จะได้เห็นงูนอนหลับมากกว่าอิริยาบถอื่นๆ กิจกรรม A Night at Serpentarium จึงนับเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์การดูสัตว์ยามค่ำคืน ที่ทั้งสนุก ปลอดภัย และส่งเสริมความรักความอบอุ่นในครอบครัวได้ดีอีกหนึ่งกิจกรรมเลยทีเดียว